สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาดูเส้นทางที่จะไปที่ดินแปลงบ้านสวนของเรานะครับ นี่ครับอยู่ เส้นที่จะไปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับ แล้วก็มีอีก2อ่างเลยก่อนถึงที่ดินของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีวัดโรงเรียนสถานีอนามัยแต่ผมถ่ายไม่ได้กลัวรถขยะตำนี่ก็จะเป็นเรนเดียร์รีสอร์ทนะครับ ไปกันต่อเลย นะครับ รีสอร์ทใหญ่ๆสวยๆอยู่ใกล้เคียงหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านไร่ปอนหวานนะครับ มีอินทผลัมเงาะมังคุดเก็บสดๆที่สวนได้ที่นี่ครับ ไปกันต่อครับ นี่ครับวิวเขาข้างทาง เขียวชอุ่มเชียวครับ สวยมาก เอ้าแอดขอแวะอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนิดนึงก่อนถึงที่ของเรา1 กิโล ขึ้นไปเลย ไปดูชมบรรยากาศกันสักหน่อยแล้วกันครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วดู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  โอ้โห สวยมาก มีหมอกด้วยดูครับ เขาบอกว่า คลิปนี้แอด ตะคริวกินไปหนึ่งกลุ่มนะครับ มือเกร็งมาก เพราะว่าต้องการถ่ายให้มัน slow ให้ทุกคนได้เห็นวิวอันแบบชัดๆนะครับ นี่ครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกำลังสร้างกำลังจะคล้ายๆ คนขุนด่านแห่งที่สองเลยนะครับ บริเวณเขาพระของเรากำลังจะมีแล้วนะครับ ตรงอ่างเก็บน้ำห้วยปลือ นั่นแสดงให้เห็นว่ากำลังจะเจริญอีกขึ้นไปอีกนะครับ ดูครับวิวสวยมาก เย็นๆจะมีนักท่องเที่ยววิ่งออกกำลังกาย ปิกนิกกันเยอะมากนะครับอ่ะลงจากอ่างห้วยปรือก็ไปกันต่อนะครับ อีกประมาณ 300 เมตรก็จะถึงทางเข้าที่ดินของเราแล้วนะครับ อันนี้คือถนนเส้นหลักทางหลวงนะครับ ผมที่จะไปวังรีรีสอร์ทนะครับ นิดเดียวแล้วครับนิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้วชะลอนิดนึงชะลอนิดนึงคนขับ นี่ครับถึงแล้วครับทางเข้า ในซอยทางเข้านะครับ มีรีสอร์ท ใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับทางเข้าก็จะเป็นถนนคอนกรีต เข้าจากถนนลาดยางทางหลวงเข้าคอนกรีตไปประมาณแค่200 เมตรนะครับ ก็จะถึงที่ดิน นะครับนี่ครับทางเข้าที่ดินของเรา บ้านคนล้อมรอบไม่เปลี่ยว แต่พอเข้าไปข้างในบรรยากาศจะได้บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านสวนนะครับ ล้อมรอบด้วยผืนป่า ต้นไม้ใหญ่นะครับทำให้อากาศเย็นชื้นตลอดทั้งปีไม่ร้อนนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ร้อน วิวเขา 360 องศาเช่นกันนะครับ มาดูหมอกกันเลยนะฮะ นี่เป็นไงครับสวยไหมครับ ดินดีมากนะครับ ด้วยความที่เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ออกจากที่ดินมาเรามาชมอ่างเก็บน้ำกันต่อครับ ห่างจากที่ดินเรา 500 เมตรสำหรับอ่างเก็บน้ำทรายทอง มีน้องหมา เข้ามาโผล่ในเฟรมด้วยน่ารักมาก นี่ครับอ่างเก็บน้ำทรายทอง ห่างที่ดินแปลงบ้านสวนของเราที่กำลังจะขายนี้เพียง 500 เมตรเท่านั้นนะครับ ดูครับบรรยากาศธรรมชาติ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าบรรยากาศธรรมชาติที่เขียวชอุ่มขนาดนี้ ต้องนครนายก เขาพระเท่านั้นนะครับเพียบพร้อมไปด้วย อากาศ แล้วก็ สภาวะแวดล้อมที่ คนกรุงเทพเรียกได้ว่า กำไรชีวิตนั่นเองนะครับ ไฮไลท์ครับมีนกเงือก